เรามา spoil อี พี ที่ หกสิบแปด ภาคสอง
ทำไมเป็นคนเลวอะก๊อฟ
กว่าจะมานานสุดๆสิบ
ก๊อฟรู้ได้ไงอะ
วันที่แล้วนะ
ก๊อฟอย่าไปเป็นคนเลว
ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ลองไปดูมา เปิดฉากมา
ก๊อฟอย่าเป็นคนเลว
เราก็เจอกับ
เออเราก็ต้องแบบ
เอิม Big Speaker Man ที่
แต่ว่าทำไมอะ
ใส่ เน็กไทสีเหลืองกับสีแดง
ทำไมอะต้องต้องเป็นนี่เหรอต้องเป็นอะไรนะสกลนครเหรอหรือว่าอะไรวะมันอยู่ไหนวะ
อ่ะผมเอาสีแดงก่อน สีแดงนะเขาได้
มันอยู่ไหนวะ
เอาเหมือนเขาได้เอา เขาได้ ใช้อะไรสักอย่างเนี่ย
จริงเหรอ
มาขูดมีด อย่างสบายนะ แทนที่จะเอามีดไปฟันก็ไม่เอาไป
จริงเหรอก๊อฟ
และนี่ แล้วเขาแล้วเน็กไทสีเหลืองก็
ก๊อฟอย่า นี่แบบมึง
ใช้ไม้เบสบอลตีอย่างนี้เลยนะทุกคน
เครียด เครียดเหรอ
แล้ว Big Cameraman ตัวที่เคยเป็นตากล้องตอน อีพีที่
อ๋อทำกับข้าว
หนึ่งสองสาม
ทำกับข้าวอยากจะขอน้องอยากจะคุยกับน้องแบบสบายสบายชิวๆเปล่าเลยอย่าโทรมาทีไรแม่งมีแต่เรื่อง
สี่ เขาได้ก็ปรากฏตัวมา นะ เขาได้บีบคอคาเมล่าไม่ใช่สิ เขาได้หักคอ
เออจังหวะดีจะบอกว่าจังหวะดี
เลยนะหักคอ Skibidi Toilet เลยนะ
จังหวะจังหวะมันรู้
แล้ว
เออจังหวะมันรู้จังหวะดีจังหวะรู้นกรู้มีใครแอบมีสิงบอกมึงเปล่า
แล้วคือ เจ้า เจ้า Cameraman ตัวนี้มันกำลังยิงเลย
นิ่มบอกมึงหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม เขาไม่ได้ยิงนะ
มีคนหนึ่งที่จะที่รู้ที่รู้เยอะก็คือนิ่มเลย
เฮ้ย แล้วแล้วเราก็เจอกับ
ก็เลยบอกก็เลยสอน
นี่นะ เป็นอีกตัวนะน่าจะอีกตัว
ไม่ตายตายยัง บอกว่ามันท้องตายบอกนิ่มใจเย็นหันไปดูไอ้โน้ตด้วยบอกว่าเออจริงเหรอเจ๊อะไร
แต่คือ ดู ทำไมมันเหมือน เหมือน มือเลยอะมือคนปกติอะไม่น่าใช่นะ
มันก็มันก็มัน
เพราะว่า ข้างหลังของเน็กไทสีดำอะ
ทำไมมึงเป็นคนเลวอ่ะ
มัน มันเป็นสีส้มออกแบบ
เออ วันนั้นวันนั้นเจอมันวันนั้นเจอมันมันพูดว่าไงวะ
ครีมครีมนะ นี่
มันพูดว่าไงวะอ้วนขึ้นนะ
ถ้าทุกคนลองสังเกตทุก Skibidi Toilet ที่เขาโจมตี มันจะใส่แว่นนะทุกคน นะ
อ้วนขึ้นนะเฮ้ยนิ่มนิ่มว่าสะกิดนิ่มว่าสะกิดไงบอกว่าเออให้มันพูดเถอะนิ่ม
แล้วตัวที่ยิง ยิง ปืนพาร์ทมาเขาก็ได้ยิงใส่ Skibidi ที่ใส่แว่นนะ แล้วผม แล้วคือเขาใส่เขาคือถืออะไรมาสักอย่างนี่แหละ นะ แล้ว แล้ว Cameraman ตัวหนึ่งก็
คนเลว
ได้เอิม
คนเลว
ไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ถ้าทุกคนลองมองดีๆ
ไม่อยากไม่อยาก
อันนี้ผมรู้เลย
พอพอนิ่มนะ
เนี่ย คนที่ถือเป็นใครไม่ได้ ต้องเป็น
อยู่หลัง
พี่คิริโตะนะทุกคน
ซอยอยู่ก็ เชื่อเป็นแบบเรียกว่าอะไรวะ
เป็นพี่คิริโตะ
กูเห็นนะค่ะ
เพราะว่าเป็นคนหนึ่ง แล้วคือ คือเขาทำอะไรอ่ะ
มันไม่เลิกหรอกพี่กอฟ
เนี่ย
มันเลิกไม่ได้
พลังเขาคือพลังอะไรผมก็ไม่รู้นะมันมาตั้งแต่ อี พี ที่หกสิบเจ็ดภาค
มันกินไม่ได้เยอะหรอก
สี่นะ
ซอยเก้าไง
ผมก็เพิ่งเห็น
ซอยเก้า
เพราะว่าถ้าเราลองย้อนไป มันจะมีไฟสีเขียวๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่นี่มัน
ว่ามันคืออะไร
มันรู้กันได้
แล้วพวก cameraman ที่อยู่ตรงนั้นก็เดินก็มองมาหาคาเมล่า คิริโตะ
อยู่แบบเหมือนเดิม
นะทุกคน
เป็นบ้าน
แล้วมันก็แล้วฐานทัพมันก็ได้เปิด เพราะพวก cameraman ทั้งสองนั่นไง แล้วก็ เนี่ยมันจะใส่แว่นทุกตัวเลยนะทุกคน เนี่ย
เห็นนะกูว่ากูอยู่ไม่ได้
มันจะเป็นด็อกเตอร์ นะ
ยูโอก็ไม่อยู่
แล้ว
ยูโอมันก็บอกว่ามันก็บอก
นี่ ทำไมถึงผมรู้ก็เสื้อของคิริโตะหรือตากล้อง มันขาดนะ แล้ว ตากล้องหรือคิริโตะเนี่ยเอาไม้ไปเจาะที่หน้าเลยนะทุกคน แล้ว
เออคิดยังไงถึงโทรหา
แล้วก็ ดึง
คิดยังไงถึงโทรหา
ดึงชักโครกไปเลยนะ แล้วอะไรอ่ะในท้ายแดงทำรังทำอะไรอ่ะ หูพี่พี่นี่เนี่ย
เฮ้ยฉันไม่ได้ไปเธออย่ามามั่ว
คือผมสงสัยคือเขาใช้อาวุธอะไรก่อน
ฉันไม่เคยไปหาดใหญ่กับเธอ
ถ้าใช้อาวุธมือไม่น่าใช่นะ
ตะโกนได้ กูไม่เคยไป
มันเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน
ไม่เคยไปก๊อฟอย่ามา อ๋อนี่คืออะไร
มา ดู
มึงไปกับใครก๊อฟมึงคิดดีๆ
แทนที่ พี่คิริโตะ
ไม่เคยไปกูไปแค่กาญจนบุรีอย่างเดียวก๊อฟ
กำลัง นี่ทุกคนโดมซุงให้
มึงอย่ามามั่ว
เขาจะถืออะไรเนี่ยแหละ
เห็นนะ
เขาถือปะ
มึงเผยท่าแท้มึงออกมาแล้วมึงเมา
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู
มึงก็เผยท่าแท้มึงมา
เนี่ยเขาถือไหมทุกคนเดี๋ยวเรามาดู
ไม่เคยไป
เห็นไหม ทุกคน
ไปกับไปกับผู้ไปกับผอวาคนเดียวคือกาญจนบุรีแล้วก็จันทบุรีแค่นี้
เหมือนเหมือน เหมือน เขากำลังจะเก็บเลยนะ
ตั้งแต่อยู่กองมาไม่เคยไปกับใคร
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเก็บจริงไหมหรือเขา
ก๊อฟมึงอย่ามามั่ว
เนี่ยเขาเก็บเลยอะ
นางฟ้าหรือเปล่า นางฟ้าหรือเปล่า
แทนที่พี่คิริโตะจะไปถามเขาก็
เออนั่นแหละไปกันนั้นแหละแต่ไม่
ไม่บอกนะ
อยู่นะนี่เดี๋ยวนี้อีอีหว่าเขาเปลี่ยนแล้วนะเขาเปลี่ยนเทรนแล้วนะเห็นป่ะ
แล้วก็มี มี มีเครื่องอะไร
เขารักจริง
มา
เขารักจริงคนนี้
มาจับกล่อง
น้องน้องทอม
สีเขียว พี่บิ๊กคาเมล่าแมนก็
เขาบอกว่ารู้ไหมเขาบอกอะไรป่ะเจ๊
ไม่ไหวเลยนะ จะยิง
นะเพิ่งจะมาบรรลุ
อยู่ได้ แล้วตอนเราไปเห็นนะมันคือ
ไหม
Skibidi
ทอมคนเนี้ย
Toilet
กูแบบ
หัวเหลืองก็คือ
ตัวกูคุยกับมันเมื่อวานเลย
มันน่าจะเป็นนักซ่อมนะ
เป็นตัวของตัวเองกูมีความสุขมากเลยกูบอกว่าเออมึงมีความสุขก็ดีแล้วอย่าไปแลกเยอะกูเลิกแล้วกูเลิกแล้วคือมันน่าจะ
นี่เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย เนี่ย
เข้าใจกันมากกว่ามั้งเข้าใจปะทอมอ่ะมันเอาใจเก่ง
ถ้าพี่ ถ้าพี่คนนั้นน่ะ
อีหวา
ยิงอันนี้นี่
เคยเจอแต่เข้าใจปะอีกอฟมันเคยเจอแต่
คงตายแน่นอนอ่ะ
มาหาแล้วก็ไปมาทำภารกิจ
เนี่ยเพราะเขาติด
ก็ไปแบบมันไม่ได้
เพราะเขาติด jetpack มา แล้ว
ไม่เคยแบบ
บินมาเลยอ่ะแล้วก็ยิง
เคยพูดว่าเคยมีแฟนมาแล้ว
พี่ Big Cameraman ก็จะเอาแต่ยิงอ่ะ
แต่หลังจากโบ๊ทอ่ะก็มีแต่
แล้วพี่คิริโตะก็ทำท่าไม่ให้ยิงนะ ไม่ให้ยิง
หนุ่มเนี่ยตอนเป็นผู้หญิงเนี่ย
แล้วมันก็ขึ้นสัญญาณจอเขียวแล้วมันก็ขึ้น
อัน
คำว่าอะไรไม่ดูนะผมอ่านไม่เป็น
เลส
ง
เลสคือสวยเลยเลสสวยนมโตบึ้มเลยไอ้ก๊อฟ กูนั่งมองคือผัวกูไปนั่งแดกเหล้ากูนั่งมองไอไอไอไม่ใช่อันไอนั่ง
นี่ ซึ่งมันตรงกับ
มองไอเล
รูปที่ผมโพสต์ไว้เลยนะเมื่อกี้เนี้ย
สวยอะเลสอะเลสเบี้ยน
เนี่ย
แต่มันเลสเบี้ยน
แล้วอยู่ดีๆไฟก็แดงขึ้นนะ
มันนั่งมันบอกว่ามัน
เพราะเจ้า Skibidi ตัวนั้นไง
มากเลยนะ
มันเหมือนแบบ โอ้ผม มันเหมือนแบบไม่ได้เอามาต่อสู้นะ
อีหวานไม่
แต่มันน่าเฉยมากเลยนะ คือ Skibidi โคตรแปลก
ไอไอมันทำงานธนาคาร
แล้วมันก็มี Skibidi
แล้วมัน
ใบเลื่อยมันใช่ใบเลื่อยเหรอ
แบบสูงเหมือนอีหวาบอกว่า
โอเคมันก็คือ Skibidi นั่นแหละ
ธนาคารออมสินมันจะ
นะทุกคน
แบบ
แล้วเขากำลังจะ ฆ่านะแล้วแล้วพี่ Big Cameraman ยิงไปที่อะไรไม่รู้นะ มันระเบิดเลยอะ
อีหวาบอกมัน
แล้วพลังเดี๋ยวผมลองย้อนไปดูก่อน
ชอบกูอย่างเงี้ยกูไม่ได้ชอบมัน
อยากรู้จริงๆเลยพลังนั้นคือพลังอะไร
แบบจะเป็นจะตายกูเห็นสภาพแล้ว
ผม ผมอยากรู้อะว่ามันเป็นพลังอะไรอะ
กับผู้หญิง
ทำไมมันออกจากมือได้อะ แล้วคิริโตะก็
เป็นผู้ชายเสร็จมาเจอเนี่ยแหละมาเจอหนุ่ม
นี่
มันก็รู้สึกว่าหนุ่ม
แล้ว
ทอมคือทอมเลย
หืมมีปืนทั้งสองคู่เลยอะ
เจ๊อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ว่าเออเนี่ย
พี่คิริโตะ ก็ได้ ยิงไปตรงนั้น
อ๋อนี่มึงไปเซอร์ไพรส์แพร่เหรอ
แล้วแล้วพี่รัด Cameraman จะไหวไหมทุกคน
ร้องเบาๆแล้วกันหาบ้าน
เนี่ยที่จริงผมจะลงหน้าปกเป็นอย่างนี้ผมไม่เอานะเดี๋ยวผมเดี๋ยวทุกคนก็รู้เอง
ร้องถึงแพร่เลย
เนี่ย
เด็ก
เนี่ยยิงเลยนะ
เด็กกว่าแล้วนางเอาใจนางเป็นแบบ แต่อยู่คนละที่ไอ้ไอ้หนุ่มมันทำอยู่
แล้ว แล้วพี่รัด Cameraman คนที่เคยเป็น ถ้ามีพาดห้านะหืม
ไปมามามากันแหละ
เยอะกว่าเดิม เป็น
มึงก็โทรหาดิ
น่าจะ
โทรหาเขาเลย
เนี่ยพี่ Big Cameraman ได้เอา เอา
เออ
เอิมที่การลำแสงมาให้นะ
เลิกแล้วสละแล้วทุกอย่าง
คนที่สองนะ Big Speakerman ก็ตายไปแล้วนี่ เรามาดูตอนฉากตายกัน นี่ เนี่ยถ้าไฟสี ขาวดับแปลว่าตายไปแล้วนะ
เออมันก็เจอกันแหละ
แล้วพี่คิริโตะก็มองไปทางนั้นนะมองรอบๆแล้ว
ไอ้หน้าหน้าหนาว
แล้วพี่คิริโตะก็ จะสู้นะกำลังจะสู้ แล้วชั้นนี้มันเป็นชั้นห้องแดงด้วยนะ
แก่ไม่เคยไปค่ะ เคยไปแค่กาญจน
แล้วคลิปก็ได้จบลงไปนะครับ
นั่นแหละ
โอเคนะครับผมขอขอไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย